สวัสดีครับผมดร.กันสุรสาร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 24 จังหวัดสิงห์บุรีครับ ประเด็นที่ผมจะได้หยิบขึ้นมาพูดคุยกับทุกๆท่านในวันนี้ผมตั้งชื่อประเด็นเอาไว้ตามภาพที่ท่านเห็นในขณะนี้ครับล้มล้างการปกครองตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับ หมายความว่าวันนี้ผมจะมาคุยกันนะครับว่า พฤติกรรมอย่างไรครับที่ถ้าทำแล้วนั้นจะถือว่าเป็นพฤติกรรมที่เข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับ สนทนาธรรมในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องสนทนาธรรมนะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไม่รับคำร้องทั้ง 6 ประเด็นของคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรไว้พิจารณา ด้วยเหตุผลสั้นๆว่า ยัง มี หลักฐานยังไม่ชัดเจนเพียงพอนะครับครับนั่นก็เป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและเหตุผลที่ศาลไม่รับนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาก็คือผมเห็นว่ารัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ อาจจะ ใช้โอกาสนี้ครับ ลุกไล่บรรดานักร้องหรือบรรดาผู้ที่ไปร้อง นะไม่ว่าจะเป็นการร้องเป็นส่วนตัวบุคคลร้องคุณทักษิณร้องนายกแพทองธารหรือร้ององค์คณะรัฐบาลทั้งหลายหรือร้องพรรคก็ตามแต่เนี่ยนะครับว่าไปกล่าวหาว่าเขาร้องพร่ำเพรื่อร้องเยอะมากมายมหาศาล สมควรที่จะต้องมีการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะฟ้องนะครับ แต่ว่าผมวิเคราะห์ดูนะครับห้วงเวลาที่ออกมาพูดเรื่องนี้แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นการพุ่งเป้าไปที่คุณธีรยุทธ์ครับก็คือจะฟ้องคุณธีรยุทธ์ นะครับแต่ก็ไม่ได้พูดชื่อโดยตรงนะบอกฟ้องบรรดานักร้องครับ เรื่องของการร้องนั้นผมเคยออกคลิปไปหลายคลิปแล้วนะครับว่ามันเป็นสิทธิของประชาชน ซึ่งถ้าเขาเห็นว่า มันมีการกระทำที่เป็นการกระทำที่อาจจะผิดกฎหมายหรือผิดต่อ กฎหมายพรรคการเมืองเขาก็ร้องครับ นะเป็นสิทธิของเขาครับรัฐบาลมีหน้าที่ที่จะต้องเข้ามาชี้แจงนะแก้ข้อกล่าวหานะจากคำร้องเหล่านั้นครับไม่ใช่ไปดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งที่เสมือนหนึ่งเป็นการที่จะปิดปากไม่ให้เขาได้ร้องหรือได้แสดงความคิดเห็นครับอย่างกรณีของคุณธีรยุทธ์เนี่ยนะครับ ผมอยากจะถามพรรคเพื่อไทยครับว่าถ้าจะมาฟ้องคุณธีรยุทธ์เนี่ยจะฟ้องคุณธีรยุทธ์ด้วยข้อกล่าวหาใดครับ อย่าลืมนะครับ นะศาลรัฐธรรมนูญท่านมีคำวินิจฉัยเพียงว่าไม่รับคำร้องยังไม่รับครับไว้พิจารณาไม่ได้บอกว่าคำร้องของคุณธีรยุทธ์นั้นเป็นคำร้องเท็จหรือเป็นคำร้องที่ไม่ เรียกว่าไม่เกิดประโยชน์แต่ประการใดนะครับนะไม่รับเพราะ ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอ นะแล้วพรรคเพื่อไทยนะจะไปฟ้อง คุณธีรยุทธ์ด้วยข้อกล่าวหาใดครับร้องเท็จเหรอครับไม่ได้ครับเพราะเรื่องนี้เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นนะครับว่า ในความเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นรัฐบาลที่ก็อาจจะพูดได้ว่ามาจากการเลือกตั้งมีความเป็นประชาธิปไตยแต่พฤติกรรมแห่งการกระทำนั้นผมว่าอาจจะไม่ต่างไปจากนะรัฐบาลที่มาจากเผด็จการก็ได้นะครับ อะไรก็ตามที่เป็นการแสดงความเห็นของคนที่เห็นไม่เหมือนรัฐบาลนั้น ก็พยายามที่จะออกมาดำเนินสกัดกั้นในทุกวิถีทางครับ ที่จะไม่ให้คนที่เห็นด้วยนั้นได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นนะสื่อสารออกไปยังประชาชนได้ เรื่องอย่างนี้ครับผมมองว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลนะหรือพรรคเพื่อไทยนั้นควรต้องหันกลับไปทบทวนการกระทำของตนเองใหม่ครับว่าในอดีตนั้นพรรคเพื่อไทยเองนั้นเคยทำอะไรมาแล้วบ้างในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่พรรคเพื่อไทยกำลังจะทำอยู่ในขณะนี้ครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับนะก่อนที่จะมีการ ให้ข่าวหรือพูดว่าจะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้นั้นผมอยากให้มีการพิจารณาไตร่ตรองครับใช้สติให้มากๆครับนะไม่ใช่ถือโอกาสครับพอเขาไม่เรียกว่าเพลี่ยงพล้ำนะครับนะพอ ศาลมีคำวินิจฉัยดังกล่าวนั้นก็ถือโอกาสที่จะ ผมยังไม่อยากจะพูดว่าไปซ้ำเติมนะครับ ซึ่งความจริงไม่ใช่การซ้ำเติมแล้วครับแต่มันเป็นการฉกฉวยโอกาสมากกว่าครับนะที่จะใช้จังหวะนั้นใช้โอกาสนั้นนะลุกไล่บรรดาคนที่เขามีความคิดเห็นต่างไปจากความคิดเห็นของพรรคเพื่อไทยหรือของรัฐบาลมากกว่านะครับเอาละครับก็พูดไว้สั้นๆแค่นี้นะครับนิดนึงครับคุณธีรยุทธ์นั้นเองก็ไม่ได้ คือเขาก็ประกาศนะครับว่ายินดีครับถ้าพรรคเพื่อไทยจะฟ้องเขา ขอให้ฟ้องมาเลยครับผมก็เห็นว่าถ้าฟ้องไปก็หน้าแตกครับไม่มีอะไรนะครับ ครับเรากลับเข้ามาในประเด็นที่ผมจะได้หยิบขึ้นมาพูดคุยกับทุกท่านในวันนี้ก็ตามหน้าจอที่เห็นแหละครับล้มล้างการปกครองตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับก่อนอื่นนั้นผมก็ต้อง หยิบเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการล้มล้างการปกครองขึ้นมาทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยที่ 19/2565 นะพูดถึง นะการล้มล้างการปกครองเอาไว้ว่า นะหมายถึงการกระทำที่มีเจตนาเพื่อทำลายหรือล้มหรือล้างผลาญทำให้สูญสลายหมดสิ้นไปไม่ให้ดำรงอยู่หรือมีอยู่อีกต่อไป โดยการกระทำนั้นต้องไม่ห่างไกลจนเกินเหตุตามสภาพการสังคม และต้องกำลังดำเนินอยู่และยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นครับซึ่งผมก็พยายามที่จะเอามาเรียบเรียงใหม่ครับความเดิมนะครับแต่เอามาเรียบเรียงใหม่ให้มันดูอาจจะ เข้าใจมากขึ้นก็ได้ครับนะผมเอามาเรียบเรียงใหม่อย่างนี้นะครับนะว่า ล้มล้างการปกครองนะ ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญข้างต้นนั้นผมบอกว่า จะเกิดขึ้นได้หรือการกระทำที่จะเข้าข่ายการล้มล้างการปกครองนั้นจะต้องมีองค์ประกอบ3ประการดังต่อไปนี้ครับ องค์ประกอบประการที่1นั้นนะครับต้องเป็นการกระทำที่มีเจตนาเพื่อทำลายหรือล้างผลาญทำให้สูญสลายหมดสิ้นไปไม่ให้ดำรงอยู่หรือมีอยู่อีกต่อไปครับ และต้องมีองค์ประกอบที่2ครับการกระทำนั้นต้องไม่ห่างไกลจนเกินเหตุตามสภาพการสังคมและก็ต้องมีองค์ประกอบที่3ครับการกระทำนั้นต้องกำลังดำเนินอยู่และยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นไปอันนี้ก็เป็น ความหมายของคำว่าการล้มล้างการปกครองนะครับก็จะเอาที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านเขียนไว้เป็นความนะความเรียงก็ได้ครับหรือนะถ้า อ่านสิ่งที่ผมแยกออกมาวิเคราะห์ออกมาเป็นประเด็น3ประเด็นนั้นก็ได้ครับอันเดียวกันครับเพียงแต่ผมเอามาเรียบเรียงใหม่แค่นั้นเองนะครับครับ ทีนี้เมื่อเข้าใจนะ คำว่าล้มล้างการปกครองตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วครับนะประเด็นที่ผมจะหยิบขึ้นมาพิจารณานะเพื่อ ใช้ในการทำความเข้าใจเรื่องการล้มล้างการปกครองตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้นะก็คือประเด็นที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาตาม MOU44 ครับเรื่องนี้ก็กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้ครับนะวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลของนายกแพทองธารนั้นนะครับจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไร จะทำต่อหรือไม่อย่างไรครับเพราะว่า ในประเด็นที่คุณธีรยุทธ์ร้องเข้าไปนั้นมันมีอยู่ประเด็นหนึ่งคือประเด็นที่2ครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนนะฮะระหว่างไทยกัมพูชาตาม MOU44 เนี่ยนะครับแล้วก็ในประเด็นนี้นะศาลรัฐธรรมนูญแม้จะมีคำวินิจฉัยว่าไม่รับคำร้องในประเด็นนี้ไว้พิจารณาแต่เป็นการไม่รับคำร้องนะครับไว้พิจารณานะครับด้วยเสียงส่วนใหญ่7-2ครับหมายความว่าตุลาการศาล7ท่านยังเห็นควรว่าไม่รับคำร้องไว้พิจารณาแต่อีก2ท่านนั้นเห็นว่าประเด็นนี้สามารถที่จะรับไว้พิจารณาได้ อันนี้ก็นอกนั้นเป็น เรียกว่าเป็นความเห็นในประเด็นอื่นคือประเด็นที่1ประเด็นที่3 4 5และ6นั้นศาลมีความคิดเห็นว่าไม่รับคำร้องด้วยมติเอกฉันท์ในทุกประเด็นนะครับเอาละครับ ก่อนที่ผมจะได้เชื่อมโยงระหว่าง พฤติกรรมแห่งการกระทำของนายกแพทองธารหรือรัฐบาลแพทองธารก็ตามแต่นะครับนะ ที่จะดำเนินการเกี่ยวข้องกับการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาภายใต้ MOU 44 นะครับนั้นเรามาดูกันก่อนนะครับว่าMOU 44 นั้นนะมันคืออะไรครับผมก็จะสรุปเรื่องนี้สั้นๆนะ ว่า MOU 44 นั้นเกิดขึ้นในสมัยคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 2544 ครับ คุณสุรเกียรติเสถียรไทยนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเป็นผู้ลงนามในฐานะเป็นผู้แทนที่ได้รับมอบอำนาจเต็มจากรัฐบาล นะก็ ทำให้ MOU 44 นั้นนะครับ คุณสุรเกียรติก็บอกว่ามันมีสถานะเป็นสนธิสัญญา ตามอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคริสต์ศักราช 1969 ครับอันนี้คือสิ่งที่ปรากฏอยู่ใน ข้อเขียนของคุณสุรเกียรตินะครับแต่นะครับ ข้อเท็จจริงอีกประการหนึ่งก็คือครับ ส่วนMOU 44 เนี่ยนะครับ ที่เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2544 นั้น ยังไม่ได้ผ่านความเห็นชอบนะของรัฐสภาแต่ประการใดนะครับอันนั้นก็เป็นข้อเท็จจริงนะสั้นๆครับเกี่ยวกับ MOU 44 ครับ ต่อไปครับเราก็จะไปดูว่า หลังเกิด MOU 44 ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ MOU 44 นั้นนะก่อให้เกิดปัญหาอะไรขึ้น นะ MOU 44 นั้นก่อให้เกิดปัญหาอะไรขึ้นครับเพราะฉะนั้นปัญหาจาก MOU 44 เนี่ยนะครับมันก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ เรื่องของอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการประกาศนะเขตไหล่ทวีปของกัมพูชา นะกับการประกาศเขตไหล่ทวีปของไทยย้อนไปตั้งแต่ปี 2515 2566 นะครับไล่มาจนถึงปี 2544 ซึ่งเป็นปีที่เกิด MOU 44 ขึ้นครับเรามาดูนะครับว่ามันก่อให้เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาบ้างกับประเทศไทยของเรานะครับ ปัญหาประการที่1ครับ ก็ผมพูดไปบ้างแล้วเมื่อครู่นี้นะครับ MOU 44 นั้นน่ะเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลคุณทักษิณเมื่อปี 2544 แต่ นะครับ MOU 44 นั้นไม่เคยผ่านการพิจารณาให้ความเห็นชอบนะของรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นรัฐสภาชุดไหนนะก็ตามแต่ตั้งแต่ปี 2544 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ นี่ก็เป็นปัญหานะครับนะที่อาจจะทำให้ MOU 44 นั้น เป็นโมฆะหรือไม่ หรือมันจะมีผลนะฮะกับประเทศไทยหรือไม่นะเพราะว่าเรื่องอย่างนี้ก็ต้องดูรัฐธรรมนูญนะของเราด้วยครับว่านะจะต้องดำเนินการอย่างไรครับนะต้องผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาหรือไม่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่จะสูญเสียอธิปไตยของประเทศไทยไปเนี่ยนะครับ ปัญหาประการที่2ครับ ก็คือเรื่องการลากเส้นเขตแดนทางทะเลนะของกัมพูชา นะหรือที่อาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าการประกาศเขตไหล่ทวีปก็ได้เนี่ยนะครับ ก็เป็นการลากเส้นที่มาจากหลักเขตที่ 73 ที่บ้านหาดเล็กครับแต่การลากเส้นของกัมพูชาดังกล่าวนั้น มันพาดผ่านเข้ามาที่เกาะกูดครับ เกาะกูดได้เป็นของไทยนะครับใครๆก็รู้ทั้งโลกครับ นะแต่การลากผ่านเข้ามาที่เกาะกูดนั้นนะครับมันก็ก่อให้เกิดนะผลกระทบตามมาครับนะ ผลกระทบตามมาคืออะไรครับมันก็เป็นการลุกล้ำสิครับเพราะว่า พื้นที่ทางทะเลรอบๆเกาะกูดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลอาณาเขตทะเลต่อเนื่องหรือเขตเศรษฐกิจจำเพาะของไทยเนี่ยนะครับมันก็ถูกลุกล้ำโดยการ ขีดเส้นนะอาณาเขตทางทะเลของกัมพูชาเนี่ยนะครับ นอกจากนี้ครับการขีดเส้นดังกล่าวเมื่อปี 2515 เนี่ยนะครับมันเป็นการกระทำที่ไม่เป็นไปตามหลักกฎหมายสากลนะครับ เพราะฉะนั้นการขีดเส้นนี้ผมถือว่ามันไม่มีเหตุผลมันไม่สมเหตุสมผลและนะครับเราไม่สามารถที่จะยอมรับการขีดเส้นแดนทางทะเลของกัมพูชาหรือการประกาศนะเรื่องของเขตไหล่ทวีปของกัมพูชาจากการขีดเส้นดังกล่าวนั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะปัญหาในประการนี้นะครับมันก็เลยนะสามารถสรุปได้ว่านะครับ การ ขีดเส้นหรือการลากเส้นเขตแดนทางทะเลหรือการประกาศกำหนดเขตไหล่ทวีปของกัมพูชานั้นนะครับ ก็นำมาซึ่งการอ้างสิทธิ์เพราะขีดเส้นเขาก็อ้างสิทธิ์ถูกไหมครับในพื้นที่ทางทะเล ซึ่งเกิดจากการขีดเส้นของเขาเองเนี่ยนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นการขีดเส้นนะครับหรือการอ้างสิทธิ์พื้นที่นะที่เกิดจากการขีดเส้นนั้นนะมันก็ล้วนเป็นการกระทำที่ไม่สมเหตุสมผล มัน invalid ครับไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับไม่ถูกกฎหมายก็ไม่ถูกกฎหมายลุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยก็ลุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยทำได้ยังไงครับ นะเกาะกูดเป็นของไทยนะทะเลอาณาเขตทะเลต่อเนื่องเขตเศรษฐกิจจำเพาะโดยรอบเกาะกูดมันก็ต้องเป็นของไทยแต่กัมพูชายังขีดเข้ามาหน้าตาเฉยครับ นะนี่คือปัญหาในประการที่2นะครับ ปัญหาประการที่3ครับ นะเรื่องนี้ก็ ประเทศไทยนั้นก็มีการ ขีดเส้นเขตแดนทางทะเลของไทยเช่นเดียวกันนะครับหรือไม่ก็ประกาศนะเขตไหล่ทวีปของไทยครับ ทางด้านอ่าวไทยซึ่งก็ อ้างอิงนะครับพระบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่9นะซึ่งได้ประกาศเขตไหล่ทวีปของไทยครับนะโดยมีจอมพลถนอมกิติขจรซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับเป็นผู้ ลงนามสนองพระบรมราชโองการครับเมื่อปี 2516 ถัดมาอีกปีหนึ่งจากที่กัมพูชาประกาศเขตไหล่ทวีปของตนเองนะครับเพราะฉะนั้นพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับกัมพูชาก็ขีดเส้นแต่การขีดเส้นนั้นไม่เป็นไปตามหลักกฎหมายลุกล้ำอธิปไตยของไทยแล้วก็อ้างสิทธิ์โดยไม่สามารถที่จะอ้างได้ นะแต่ว่าไทยนั้นนะขีดเส้นหรือประกาศกำหนดเขตไหล่ทวีปอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นไปตามหลักกฎหมายสากลนะครับไม่ลุกล้ำอธิปไตยของกัมพูชาแต่ประการใดแต่พอมันเป็นอย่างนี้ปั๊บนะมันก็เลยกลายเป็นเกิดพื้นที่ทับซ้อนขึ้น นะตามที่เป็นอยู่ครับพื้นที่ทับซ้อนนี่มีขนาดใหญ่ถึง 26,000 ตารางกิโลเมตรนะครับนะกลายเป็นการ เกิดพื้นที่ทับซ้อนครับทั้งที่มันไม่ควรเกิดนะครับ ไม่ควรเกิดพื้นที่ทับซ้อนนี้ถ้านะครับนะกัมพูชานั้นไม่ประกาศเขตไหล่ทวีปหรือลากเส้นเขตแดนทางทะเลของตนเองนั้นลุกล้ำเข้ามาในอธิปไตยของประเทศไทย มันไม่ควรเกิดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นปัญหา อีกเช่นเดียวกันนะครับครับนั่นคือปัญหานะครับนะซึ่งผมก็จะหยิบมาบางประการครับที่มันเกี่ยวข้องนะกับ กรณีที่ผมจะได้พูดถึงนะครับ ทีนี้ต่อไปครับ เราจะมาดูครับว่านะ รัฐบาลของนายกแพทองธารนั้น ได้ ดำเนินการอะไรไปแล้วบ้าง นะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ นะการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาตาม MOU 44 ครับผมก็ไล่เรียงให้ดูดังนี้นะครับMOU 44 นั้นเป็นที่ทราบดีนะครับว่าเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลของคุณทักษิณเมื่อปี 2544 นะครับนะก็มีการ ทำ MOU 44 ขึ้นนะลงนามระหว่างตัวแทนของไทยกับของกัมพูชานะกัมพูชานั้นก็อยู่ภายใต้การบริหารประเทศของ นายกฮุนเซนในขณะนั้นนะครับหรือสมเด็จฮุนเซนในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับแล้วก็มีการระบุไว้อย่างชัดเจนใน MOU 44 ว่าหลังจากลงนามแล้วนั้นนะครับจะมีการดำเนินการให้ เสร็จสิ้นโดยเร็วเท่าที่จะกระทำได้ครับอันนี้คือสิ่งที่ระบุไว้ใน MOU 44 เมื่อปี 2544 รัฐบาลของคุณทักษิณชินวัตรกับรัฐบาลของ นายกฮุนเซนในขณะนั้นนะครับครับ หลังจากนั้นมาครับเมื่อปี 2548 มาเป็นต้นมาปลายปีหรือ 49 ผมไม่แน่ใจนะครับตัวเลขนะก็เกิดรัฐประหารขึ้นในประเทศไทยคุณทักษิณหนีลี้ภัยหรือหลบหนี ความผิดตามกฎหมายไปอยู่ต่างประเทศครับแล้วก็อยู่มายาวนานนะครับนะจนกระทั่งถึงปี 2566 นะซึ่งรัฐบาลเพื่อไทยได้เข้ามาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะ นายกคนแรกตามแคนดิเดตก็คือคุณเศรษฐาเมื่อคุณเศรษฐาพ้นไปก็ได้ลูกสาวคือคุณแพทองธารมาเป็นนายกคุณทักษิณก็กลับประเทศไทย เมื่อเดือนสิงหาคม 2566 พอกลับมานั้นนะครับดูเหมือนว่า สิ่งแรกที่คุณทักษิณจะต้องดำเนินการก็คือเรื่องการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาตาม MOU 66 เพื่อที่จะนำเอาทรัพยากรใต้ท้องทะเลขึ้นมาใช้มาแบ่งครึ่งกันระหว่างไทยกับกัมพูชา โดยอ้างเหตุผลต่างๆนานาเช่นอ้างว่าถ้าไม่เอาขึ้นมาใช้นะเช่นน้ำมันกับก๊าซเนี่ยต่อไปในอนาคตนั้นเขาจะเลิกใช้กันแล้วต้องรีบเอาขึ้นมาใช้ก่อนนะก่อนที่มันจะกลายเป็นของที่ไม่มีค่าหรือไม่มีมูลค่านั่นก็เป็นคำกล่าวอ้างซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ผมเคยพูดไปแล้วนะแต่จะไม่พูดซ้ำในคลิปนี้นะครับครับ เมื่อเป็นดังนี้ครับนะเมื่อเป็นดังนี้เมื่อคุณทักษิณเอาไปพูดในการแสดงวิสัยทัศน์ นะครับรัฐบาลของแพทองธารก็สานต่อด้วยการหยิบเอานะครับวิสัยทัศน์ในเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลของตน และเมื่อรัฐบาลเข้ามาทำหน้าที่บริหารประเทศแล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่ารัฐบาลคุณแพทองธารนั้นได้มีการดำเนินการในเรื่องนี้ทันทีอย่างเร่งด่วนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับทันทีที่ประชาชนทราบว่ารัฐบาลจะมีการดำเนินการในเรื่องนี้ก็มีประชาชนที่เข้าไปศึกษา MOU 44 นะผลได้ผลเสียนะของ MOU 44 ที่มีต่อประเทศไทยนะครับที่เขาไม่เห็นด้วยก็ออกมาคัดค้านครับมีมากมายนะครับนะประชาชนที่ไม่เห็นด้วยนั้นอาจจะมีทั้งนักวิชาการนักกฎหมายนักประวัติศาสตร์นักการเมืองนะหรือประชาชนทั่วๆไปที่เขาศึกษานะครับอย่าไปบอกว่าเขาโง่เขา ศึกษามา MOU 44 ไม่เข้าใจตามที่คุณทักษิณเคยไปต่อว่าต่อขานเขานะครับ เมื่อเขาไม่เห็นด้วยครับเขาก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะแสดงความไม่เห็นด้วยทั้งโดยการพูดจาการแสดงออกนะต่างๆครับนะ อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่ประชาชน นะซึ่งเห็นต่างจากรัฐบาลออกมาแสดงความเห็นนั้นก็ไม่ได้รับความสนใจจากรัฐบาลของคุณแพทองธารแต่ประการใดนะครับนะก็เหมือนกับตักน้ำลดหัวสากแหละครับนะลดแล้วก็ลดไปนะครับไม่เหลืออะไรไว้นะครับนะไม่ได้สนใจอาจจะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาด้วยซ้ำไปหรือเปล่านะครับ ก็มี ดำริที่จะดำเนินการในเรื่องนี้ต่อไปครับนะก็คือจะให้มีการตั้งคณะเจรจาที่เรียกว่า JTC ฝ่ายไทยขึ้น แล้วเรากำหนดตัวบุคคลที่จะเป็นหัวหน้าคณะไว้ดูเหมือนจะเป็นรองนายกนะฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคือคุณภูมิธรรมก็มีการดำเนินการที่จะทำเรื่องนี้ต่อไปครับนะไม่สนใจแล้วครับว่าประชาชนนั้นที่เห็นต่างนั้นจะมีความคิดเห็นอย่างไรหรืออาจจะไม่ได้สะดุดใจในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีต่อเรื่องนี้นะครับที่ผมบอกว่าศาลไม่รับแต่ไม่ได้รับเป็นเอกฉันท์นะครับไม่ได้รับด้วยเสียงข้างมาก7-2ครับคือยังมีตุลาการ2ท่านนั้นเห็นว่าศาลควรรับเรื่องนี้ไว้พิจารณานั่นเองไม่สนใจครับก็เดินหน้าต่อครับ ผมบอกว่าถ้ารัฐบาลของนายกแพทองธารเดินหน้าเรื่องนี้ต่อถ้านะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ นะก็คือตั้งแต่แต่งตั้ง คณะกรรมการ JTC แต่งตั้งสมมตินะฮะว่าแต่งตั้งคุณภูมิธรรมเป็นหัวหน้าคณะด้วยแล้วก็จัดให้มีการเจรจากันอย่างจริงจังกับ JTC ของกัมพูชาภายใต้ MOU44 นะครับแล้วก็ เจรจากันไปเรื่อยๆครับหลายรอบรอบที่1รอบที่2รอบที่3ไปเรื่อยๆจนได้ข้อยุตินะฮะ ระหว่างการเจรจาไม่ว่าจะเป็นข้อยุติเกี่ยวกับเรื่องของเขตแดน หรือข้อยุติเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะเอา ทรัพยากรใต้ทะเลขึ้นมาใช้ประโยชน์ร่วมกันแบ่งกัน 50-50 หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับถ้าการดำเนินการของรัฐบาลนายกแพทองธารดำเนินการต่อไปจนถึงขั้นนี้ นะหรือ นะไม่ต้องถึงขั้นนี้ก็ได้ครับเอาเป็นแค่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็เจรจานั่นก็ได้นะครับ ผมจะ วิเคราะห์นะครับหรือจะถือว่าการกระทำของรัฐบาลแพทองธารนั้นเข้าข่ายการล้มล้าง นะครับตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ นะที่ 19/2564 ทันทีนะครับ นะด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับประการที่1ครับ ผมมองว่าการกระทำของรัฐบาลแพทองธารนั้นจะทำให้ ทะเลอาณาเขตทะเลต่อเนื่องโดยรอบๆเกาะกูด และเขตเศรษฐกิจจำเพาะของไทยนะครับสูญสลายหมดสิ้นไป ไม่ให้ดำรงอยู่หรือมีอยู่อีกต่อไปครับจากการอ้างสิทธิ์ของกัมพูชา นะครับ ประการต่อมาครับ การกระทำของรัฐบาลนายกแพทองธารนั้นนะครับ ก็จะทำให้บรรดาทรัพยากรธรรมชาติทั้งหลายซึ่งเป็นของไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นก๊าซน้ำมันหรืออื่นๆนะซึ่งเป็นของไทยนะครับ นะ ก็ต้องหมดสิ้นไปครับต้องสูญสลายไปหมดสิ้นไป ไม่ให้ดำรงอยู่หรือมีอยู่อีกต่อไปครับ นะอันนี้ก็เกิดจากการอ้างสิทธิ์นะ ของกัมพูชาในการขีดเส้นแดน นะทางทะเลของกัมพูชาหรือการกำหนดหรือการประกาศเขตไหล่ทวีปของกัมพูชาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับ การกระทำของรัฐบาลแพทองธารเนี่ยนะครับ มันก็จะ ถือได้ว่าหรือเห็นได้ชัดเจนว่านะเป็นการกระทำที่ไม่ได้ ห่างไกลจนเกินเหตุตามสภาพการของสังคม นะครับแล้วก็ยังคงดำเนินอยู่ แล้วก็ยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นครับเพราะนั้นเมื่อมีองค์ประกอบครบถ้วนอย่างนี้นะครับผมนะจึงฟันธงว่า นะรัฐบาลหรือสิ่งที่รัฐบาลแพทองธารทำหรือพฤติกรรมแห่งการกระทำของรัฐบาลแพทองธารนั้นเข้าข่ายการล้มล้างการปกครองตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 19/2564 อย่างชัดเจนนะครับ ครับ ถ้ารัฐบาลของแพทองธารเนี่ยนะครับยังเดินหน้าที่จะจัดให้มีการเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับกัมพูชาภายใต้ MOU44 อยู่ต่อไปครับจนเกิดนะครับเป็นที่ประจักษ์ชัดเจน ก็บอกแล้วนะครับว่ามันก็เข้าข่ายแน่นอนครับที่จะเป็นการล้มล้างการปกครองเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ให้รัฐบาลของคุณแพทองธารนั้นไปพิจารณาไตร่ตรองให้ดีครับก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาตาม MOU44 เนี่ยนะครับครับถ้านะไม่พิจารณาไตร่ตรองและยังเดินหน้าต่อนะครับก็ ต้องยอมรับในผลที่จะตามมาด้วยนะครับและผมมองอนาคตของรัฐบาลนี้ว่าถ้าทำจริงนะครับก็คงอยู่ไม่รอดหรืออยู่ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าคนไทยนั้นไม่มีวันแล้วครับที่จะยอมสูญเสียอธิปไตยของประเทศไทยให้กับประเทศไหนๆในโลกนี้ครับอย่างไม่ถูกต้องและไม่ชอบธรรมอย่างแน่นอนครับครับเรื่องสนทนาเรื่องคุยในวันนี้ก็เป็นเรื่องร้อนๆครับซึ่งเราต้องตามดูกันต่อไปครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับผมนั้นพร้อมนะครับถ้าอะไรก็ตามที่ไม่ถูกต้องและเห็นด้วยผมก็พร้อมที่จะเดินหน้าชนกับปัญหาเหล่านั้นด้วยเช่นเดียวกันครับครับคลิปนี้คงพูดคุยกันเอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ